ในยุคปัจจุบันนั้นความเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนั้นนับว่ามีความสำคัญยิ่ง ซึ่งการพัฒนาทักษะเพื่อเป็นการปูพื้นฐานสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านโป่งบุญเจริญ ผู้บริหารและคณะครูได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ดำเนินการโครงการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์และไมโครบิท ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ปูพื้นฐานให้กับลูกๆนักเรียนพร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ดังนั้นโรงเรียนบ้านโป่งเจริญต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการดังกล่าว ซึ่งโครงการนี้ สามารถตอบโจทย์และเป็นที่พึงพอใจสำหรับลูกๆนักเรียนและผู้ปกครองได้อย่างดียิ่ง
โรงเรียนบ้านโป่งบุญเจริญ ได้รับการสนับสนุนสื่อห้องส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ จากการดำเนินโครงการ ทางโรงเรียนได้จัดห้องส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท ให้เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ สนับสนุน ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในด้านโคดดิ้ง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ จากนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งเน้นการนำเอาทฤษฎีไปประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวัน มีการออกแบบให้นักเรียนทำงานอย่างเป็นขั้นตอน โดยการลงมือปฏิบัติสร้างแบบจำลองใช้งานที่หลากหลาย ช่วยให้ผู้เรียนสนุกกับกิจกรรม พัฒนาทักษะด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระ มีการประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบการบูรณาการ โดยจัดตารางการใช้ห้อง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในทุกกลุ่มสาระวิชา โดยเฉพาะกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีการบูรณาการกับรายวิชาวิทยาการคำนวณ โดยเน้นให้นักเรียนมีทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีเหตุผล คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดเชิงสร้างสรรค์ อีกทั้งโคดดิ้งยังเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ดังนั้น การที่โรงเรียนได้รับการจัดสรรสื่อด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท จึงเป็นประโยชน์อย่างมากในการจัดการเรียนการสอน เช่น นักเรียนได้ฝึกประกอบตัวหุ่นยนต์ด้วยตนเอง พร้อมกับการเขียนโค้ดสั่งให้หุ่นยนต์ทำงาน กิจกรรมโคดดิ้งแบบ unplug หนึ่งในรูปแบบการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ แบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ และกิจกรรมในรูปแบบสเต็มศึกษาที่นักเรียนได้เรียนรู้ จากการจัดการเรียนการสอนจะเห็นได้ว่า นักเรียนมีความสนใจและมีความสุขกับการเรียนรู้ เนื่องจากนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ผ่านการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิท ซึ่งนักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทวันโพเล็ก อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโป่งเจริญค่ะ หนูรู้สึกดีใจนะคะ ที่โรงเรียนของเราได้มีห้องหุ่นยนต์แห่งนี้ และหนูชอบมากที่สุดก็คือการที่เราได้ค้นหาชิ้นส่วนนำมาประกอบหุ่นยนต์ค่ะ มันรู้สึกตื่นเต้นและท้าทายดีค่ะ และการเขียนโค้ดนะคะ ออกแบบคำสั่งหุ่นยนต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยทำมาก่อน มันรู้สึกท้าทายและตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และหนูเชื่อว่าในวันข้างหน้านะคะ หนูสามารถนำความรู้เหล่านี้ มาประยุกต์ใช้และนำมาประกอบอาชีพได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรธิดามูลมาศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2จากโรงเรียนบ้านโป่งบุญเจริญค่ะ ก็สำหรับหนูนะคะ หนูก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่โรงเรียนของเราได้รับโอกาสสนับสนุน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สนับสนุนให้โรงเรียนของเรา มีห้องวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งหนูนะคะก็ได้เข้ามาเรียนรู้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบรถที่เคลื่อนที่ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หรือรถที่เคลื่อนที่ด้วยแรงดันน้ำค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ หนูไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกสนุกสนาน ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายดีค่ะ ที่จะต้องประกอบสิ่งเหล่านี้ให้สมบูรณ์และใช้งานได้ แล้วหนูก็เชื่อว่าทักษะเหล่านี้นะคะ หนูจะได้นำมาพัฒนาตนเอง แล้วก็นำไปต่อยอดเพื่อการศึกษาที่สูงขึ้นของหนูได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ